คุณผู้ชมครับ ข่าวต่อไปครับ น้องหนูคนนี้มีชื่อว่ามะนาวครับ เหตุการณ์คือน้องเขาได้หายออกจากบ้านพักไปเมื่อ สาม วันก่อนครับ จนถึงตอนนี้นะครับที่เราอ่านข่าวนี้ก็ยังไม่พบตามกันต่อไปนะครับ เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ
เดี๋ยวนี้ข่าวในทีวีนะพี่มีแต่ข่าวอะไรเครียดๆก็ไม่รู้
พี่ก็จะดูข่าวนี่อีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะนอนแล้วเหมือนกัน
ไปลูกไปไปนอนกัน
ตา
ไปขึ้นนอนกันลูกไป
ไปนอนดีๆนะคนสวยของลุงนอนหลับฝันดีนะเอ้าคนเก่งไปไหวไหมเนี่ยตื่นมางงแงงงแงงใช่ว่าเออนอนหลับฝันดีนะลูกฝันดี
เบสลูกตื่น หลับ อย่านอนดึก
อ่าไม่ดึกแน่นอนตีห้าหกสิบพี่ก็นอนละ
เออเชิญเลย
อื ม เอานี่ดาดูอะไรอยู่อ่ะ
ดูประกวดร้องเพลงอยู่จ้ะ
โอ้ยเธอเนี่ยนะเดี๋ยวก็ไม่ทันข่าวสารบ้านเมืองหรอกเนี่ยฮะ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ของน้องมะนาว คดีของน้องมะนาวยังคงเป็นปริศนากันอยู่นะครับ
เอา เอา นี่ไงเลยไม่รู้เลยว่าใครเนี่ยเป็นคนเนี่ยนะเอาน้องมะนาวไป แม่จริงๆเลยนะคนสมัยนี้ก็ใจคอโหดร้ายจริงๆเลยนะยายดานี่ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์แบบนี้การลักพาตัวแบบนี้นะเกิดครอบครัวเราเนี่ยทำยังไง
นี่พี่ใจเย็นๆนะหนูเห็นพี่เนี่ยดูข่าวมาหลายวันแล้วนี่ถ้าเครียดขนาดเนี้ยอย่าไปดูมัน
โอ้ยนี่ก็ข่าวเนี้ยมันควรจะต้องสนใจไหมล่ะว่าผู้ร้ายเนี่ยมันคือใครตำรวจจับได้หรือยังเนี่ยแต่ว่าฉันว่านะมันต้องเป็นตาพงคนนั้นแน่ๆเลยอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
อ้าว
ดูอะไรกันจะเครียดเชียว มากินน้ำส้มเย็นๆกันชื่น
อ๋อ
สวัสดีค่
ใจดีกว่
โอ้ขอบคุณค
ะ
า
รับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเอาเอารีบขนาดนี้เอา
อ่าขอบคุณครับนี่ว่า
ของดี
แหมมันจะไม่เครียดได้ยังไงล่ะครับมันก็จริงๆนั่นน่ะพอดูข่าวนี้ทีไรแล้วมันก็มีน้ำโมโหทุกทีมันตำรวจก็มาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ก็รู้อยู่แล้วว่าคนร้ายมันคือใครแล้วทำไมไม่ไม่ยอมจับสักทีหนึ่งตะพงแน่แน่เลยอ่ะ
เอาก่อน เออ ไหนดูสิ โอ้โอ้โอ้ น้ำส้มน้ำส้ม
พี่
อะ
หนูเนี่ย เพิ่งไปอ่านมานะ มันมีวิธีจัดการกับความเครียดของการรับรู้ข่าวสารเดี๋ยวหนูเล่าให้ฟัง
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พี่ดูเหมือนเครียดขนาดนั้นเลยต้องฟังใช่ไหมพี่ต้องฟังใช่ไหมอ่ะเธอว่ามาเลยยดา
ข้อที่หนึ่ง
ว่า
ต้องมีสติทุกครั้งที่เสพข่าวสาร
เอออย่างที่ดาพูดมาก็ถูกนะ
อืม อืม
พอพี่ตั้งสติเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าตัวพี่เนี่ยเบาลงเยอะเลย
อืม อืม
พี่
อ่ะ
อืมอืมอืม
จัดการได้ใช่ไหม
อ่าใช
อืม
เออ
อ่
เออ
แล้วก็
ืม
เออเออ
ข้อสอง
อืม
ยังไง
จัดสรรเวลาติดตามข่าวสารอย่างพอดีพี่ไม่ต้องเลิกดูก็ได้นะเพียงแต่พี่ลดลง มันทำให้พี่เนี่ยเสียสุขภาพจิต
อื
มีเอ้ยเออจะได้ไม่
ม
ข้อที่สาม
เครียด
ยังยังมีอีกเหรอ
มี
อืม
อ่ะว่าไง
พยายามทำกิจวัตรประจำวันให้เป็นปกตินะพี่หันเหความสนใจจากข่าวสารไปเป็นเรื่องอื่นบ้างข้อที่สี่
อืม ยังมีอีกเหรอ
เราต้องเคารพความเชื่อและความคิดแบบประชาธิปไตยที่มีความแตกต่างหลากหลายดู เราอะไม่ต้องมานั่งฟังข่าวหรือเสพข่าวเพียงด้านเดียวสื่อเดียวพี่นะเปิดใจรับฟัง ให้มันกว้าง ลองดูข่าวสารที่ไม่ตรงกับความเชื่อของเราดูบ้าง เวลาดูข่าวอะเราก็ต้องดูข้อมูลจากหลายๆฝ่ายหลายๆช่องทาง
เออก็จริงอะนะ อืม
และข้อที่ห้านะพี
ยังมี่อีกเหรอ
อันนี้สำคัญเลย
ยังไง
พี่เนี่ยหัดพักผ่อนนะดูแลตัวเองบ้างพี่ไปออกกำลังกาย
อืมก็โอเค
หรือไม่นะ
อะไร
พี่โทรไปปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตนะ หนึ่งสามสองสามโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไดดา
อืม หนึ่งสามสองสาม
นี่พี่ต้องถึงขนาดนั้นแล้วเหรอ ยังไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง
เอ้าก็เวลาพี่เครียดเนี่ยพี่เครียดกับหลานดื้อหรือพี่คุยกับหนูไม่รู้เรื่องเนี่ยพี่อาจจะเครียดมากไง
อืม
เออจริงพี่ก็เครียดจริงอะแต่พี่ก็ไม่ต้องโทรไปขนาดนั้นก็ได้พี่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ไปปรึกษาหนึ่งสามสองสามใช่ไหมสุขภาพจิตเนี่ย
โอ้ ไม่แน่นะ
อืมฉันหิวข้าวแล้วว่าเออจะเครียดกันไปถึงไหนปะ
แต่เดี๋ยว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  พี่นิ่ม พี่นิ่มพี่นิ่มมาทำอะไรบ้านผมเนี่ย
เห็นบ้านเธอคืนเคลงกันดี ฉันก็เลยแวะเข้ามา ลูกเต้าก็ไม่อยู่แหมเออเดี๋ยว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 เมื่อ
เนียนเนียน
เอาเลย
กี้ฉันว่าจะถามลินดาลืมเลยอะ
เรื่อง
ว่า
ติดใจเรื่องโทรศัพท์โทรเบอร์อะไรนะเผื่อฉันมีปัญหาฉันได้โทรไปปรึกษาบ้าง
สายด่วนสุขภาพจิต
เออ
หนึ่งสามสองสาม
อันหนึ่งสามสองสามเลขสวย
ไปเราไปทานข้าวกันเถอะนานๆจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอย่างนี้ไปทานข้าว้กันแต่ว่าน้ำส้มนี่ที่ซื้อมานี่อร่อยมากเลยนะขอบคุณมากเลยนะพี่นิ่มนะ
ได เลย อร่อยเนอะอุ้ยฉันยังไม่ได้กินเลย